สวัสดี นานานาตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ก็ออกมาหาปลาช่อน ปลาชะโด ดูว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ นู่นฝนจะมาแล้ว ทำปีกมืด โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ มาสองคนเลยกัด ยาก มือมือสมัครเล่น <laughs> ซื้อคันมาตี <laughs> โอเค ไป หาปลาช่อน ดูฝั่งนู้น Oh, tu dah ibu. Wangi. Besar tu.
โอ้บอลแล้วเย่กูรู้ว่าคลิก ฝนตก ได้แล้ว
Aku tak zoom tak apa eh. Aduh, kecek tau.
มา ได้แล้วทุกคน คุณโดนสกิ นี่ สายโล สายโล โอเค มาแล้วทุกคน แต้มแรก โอ้โห มา โอเค ฮ่า มาหาปลาชะโด แต่ได้ช่อน วันนี้ โอ้เย่ ฝนตกด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย พอได้เมื่อกี้เอากล้องถ่ายจังหวะเอาขึ้นแล้ว ปลาช่อนไซโล นี่ เสียดายไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ แต่มีจังหวะเอาขึ้นนะ ช็อตเอาขึ้นแล้ว เฮ้ย โอ้โหไซโลอีกแล้ว ใส่แค่คันโลกว่าน่าจะโลกว่าด้วยอ้วนตับไป <laughs> นี่ ใส่แค่คัน โอเค เสียดายไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้จังหวะ ตี สี่ห้าไม้กัดเลย ดูดิ ฝนตกอยู่ โอเค ใส่แค่คัน พี อี สาม นี่ทุกคน อ่าได้ตรงนี้เมื่อกี้ ดูดิ ฝนตกอยู่มากับน้องปัง มือสมัครเล่น <laughs> เอาโทรศัพท์ให้เขาถ่ายเมื่อกี้ <laughs> เออฝนตก ฝนตกอยู่ จะปิดกล้องนะฝนมาอีกแล้ว โอเค ตีช่อนดู Pegang apa aku nak nak ukur mu diri lagi. โดน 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 แต้มที่สอง นี่ ไซส์ไม่ได้ใหญ่ แม่กัดเหมือนตัวใหญ่อะ ไซส์ไซส์สวยอยู่ แต้มที่สองก็มา ช่อน โอเค Ni masuk lagi klik ni. Oh,
Oh.
เออได้แล้วทุกคน เฮ้ยดักดักเออเฮ้ยเฮ้ยกูโดนทางไป
ได้เลย
เออนี่ดูทุกคนตีในสวนยางก็มี นี่
Mana mata gak?
เออสายสวยเนี่ย นี่สายสวยนี่ เห็นไหมเห็นไหม มือสมัครเล่นเราตีได้ เออ
ใช้กบเป็นเออกบยางซุปเปอร์ตาเจ้า
โอเคทุกคนสรุปว่าวันนี้ได้ สองแต้ม วันนี้ออกมาหาปลาชะโด ชะโดคอก เมื่อกี้ฝนตกด้วยหาไม่เจอลมแรง แล้วก็ ตีช่อน ตีช่อนเรื่อยๆได้สองแต้มวันนี้ไม่แห้วะ ไซโล โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ โอเค